มีพี่น้องถามว่าเสาไฟไม้ไผ่ผมใส่อยู่ในสวนเนี่ยทำมาจากไม้ไผ่อย่างครับซึ่งเสาไผ่ต้นนี้นะครับผมอายุสี่ปีเลยนะครับผมเป็นเสาขนาดใหญ่ทำมาจากไม้ไผ่ซางหม่นพี่น้องครับที่ว่าผมปลูกในสวนนะครับพี่น้องก็จะเห็นผมเริ่มปลูกแต่ปีแรกๆเลยครับผมทำสวนไม้ผมเอาไผ่ซางหม่นมาปลูกนะครับมันปลูกง่ายแล้วก็ได้ลำต้นตรงแบบนี้เลยครับเหมาะที่จะเอาไว้ใส่ลำทำกระท่อมนะครับผมทำเสาไฟแบบนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งนอกจากจะใส่ลำแล้วนะครับนอไผ่ซางหม่นยังกินได้พี่น้องครับบอไอแข็งบอขมนะครับแม่แล้วเอาไปแกงกินเป็นประจำนะครับเพิ่นกินแซ่บมากๆเลยนะครับผมกอด้านหลังนี่นะครับอายุสี่ปีตั้งแต่เริ่มทำสวนมานะครับเป็นร่มเงาขนาดใหญ่เลยครับผมลำไผ่ซางหม่นมันจะต้นตรงบ่มีแขนงหลายนะครับมันเหมาะมากๆเลยที่จะเอาไปปลูกติดสวนไว้พี่น้องครับซึ่งไผ่ซางหม่นนะครับมันปลูกติดง่ายมากๆนะครับกิ่งตุ่มตอนที่พี่น้องจะได้ไปหาตุ่มตอนเลยนะครับในราคาร้อยกว่าบาทพี่น้องครับตัวนี้ปลูกบ่กี่เดือนนะครับติดแล้วแล้วมันก็จะแตกงอขึ้นมาใหม่แบบนี้นะครับเพียงแค่หนึ่งปีนะครับเราก็จะได้ร่มเงาสวยงามเลยนะครับผมหากพี่น้องอยากเอาไผ่ซางหม่นไปปลูกนะครับแนะนำเลยนะครับผมจิ้มที่กลางครับ